หรือจะลองก่อนไหม
เปิด เอ่อ ใส่ทุก ใส่ทุกหลอดเลย เพราะว่าพี่จะทำข้อพิพาท อ่ะ เปิดเลยฟรี สินค้านะคะ ลูกค้า สินค้านะคะ ทางระบบนะคะ ไม่ใช่ลูกค้านะคะ รบกวนช่วยตรวจสอบให้นิดนึงนะคะ ซื้อหลอดไฟนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์นะคะ ทั้งหมด สี่ หลอด นะคะ สี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะ สี่ หลอด สี่ร้อยห้าสิบแปด หาร สี่ นะคะ เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ตกต่อหลอดนะคะ ตัวนี้เป็นหลอดธรรมดานะคะ ไม่ใช่ แอล อี ดี เขาแจ้งประเด็นที่หนึ่งคือเขาแจ้งบอกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ไม่เต็ม คุณทราบได้ยังไง นะคะ คุณทราบได้ยังไงนะคะ หากคุณต้องการสว่าง คุณต้องซื้อ แอล อี ดี ค่ะ สว่างกว่านี้คุณจะต้องซื้อ แอล อี ดี ในระบบคือแจ้งไว้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าเป็นหลอดอะไรนะคะ ข้อมูลรายละเอียดนี่มีครบเลยนะคะ ใส่ทีละหลอดเลยฟรี อืม จับตรง จับตรงขั้วเวลาใส่นะ ประเด็นที่สองนะคะ ที่มีปัญหาคือ โอเค ลองหลอดต่อไป ประเด็นที่สองมีปัญหาคือสอบถามเข้ามาว่าขั้วไม่ค่อยแน่นนะคะ เราไม่รู้ว่าขั้วไม่ค่อยแน่นคือแบบไหนคะ ขั้วไม่ค่อยแน่น ถ้าคุณมี เราแจ้งคุณไปแล้วมีปัญหาส่งกลับมาให้ร้านเช็คและร้านเปลี่ยนตัวใหม่ให้ แค่นั้น หลังจากนั้นเขาสอบถามว่าประกันเท่าไหร่ เราแจ้งเขาว่าประกันเจ็ดวัน เขาแจ้งว่าไม่มีที่ไหนประกันเจ็ดวันนะ หลอดไฟต้องประกันหนึ่งปี ที่ไหนคะ คุณแจ้งได้เลยค่ะว่าที่ไหน แล้วคุณสามารถไปสั่งซื้อได้เลย อันนี้คือแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ขอใส่อารมณ์นิดนึงนะคะ แล้วจะมาใส่อารมณ์ว่าเออร้านจะต้องประกันให้เขาหนึ่งปีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ หลอดไฟที่ไหนมีคะ เจ้าหน้าที่รบกวนตรวจสอบนิดนึงนะคะ ทางแพลตฟอร์มนะคะ จะมาเอาแต่ใจตัวเองแล้วให้ร้านประกันให้หนึ่งปีเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แล้วจะมาใส่หาใส่ข้อหาให้ร้านบอกว่า หากคุณประกันแค่เจ็ดวันแสดงว่าหลอดคุณมีเอ่อมีอายุการใช้งานเพียงแค่เจ็ดวัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่โอเคนะคะ เนี่ยใช้ได้ทั้งสี่หลอดเลยนะ เมื่อกี้พนักงานลองใช้ได้ทั้งสี่หลอดนะคะ ขอใส่อารมณ์นิดนึงนะ ไม่โอเคเลยนะคะ รบกวนทางระบบติดต่อร้านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แจ้งว่าระดับแสงที่ไม่ตรงกับที่เสนอขายตรงไหนคะ ฟรีเธอเปิดใหม่เลยฟรี เอาอีกหลอด เอาเอาสักหลอดใส่เข้าไป นี่คือหลอด หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ เป็นหลอดเกลียวธรรมดาที่ไม่ใช่ แอล อี ดี คุณต้องการไฟสว่างกว่านี้ คุณต้องไปซื้อหลอดที่แพง กว่านี้นะคะ หลอดที่แพงกว่านี้แล้วที่ต้องเป็น แอล อี ดี ค่ะ เนี่ยสว่างมากเลยนะคะ เนี่ยสว่างกว่านี้อีก โอเคถอดเลยฟรี ขั้วหลอดไม่แข็งแรง เราไม่รู้ว่าไม่แข็งแรงของคุณคืออะไรนะคะ ความเข้มของแสงสว่างไม่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ คุณเอาอะไรวัด